สวัสดีครับก็ผมอยู่ในร้านพิซซ่าไอ้ร้านไก่ที่ไม่มีใครเลย อันนี้ผมก็กำลังเล่นเกมGTA V ใน Android อยู่ โอ้โหโอ้โหยิงเอายิงเอา แป๊บนึง ไม่เป็นไร ปึ๊บเสกรถแป๊บนึงนะตำรวจ
Come on, fool!
หารถก่อน โอ้ ยางแตกไหม รุ่นนี่ ปิวเลย Benefactor Schwarzer Benefactor นี่น่าจะแบบแทนยี่ห้อรถเบนซ์มั้งถอดแบบมาจากเบนซ์
Get fuck yourself!
ว้าว ชนแบบไม่เกรงกลัว
You think that's funny?
คิดถูกแล้วที่เลือกคันนี้
Move, man!
น้ำหนักเยอะชนตำรวจได้สบาย
My car!
เดี๋ยวลิงก์ผมส่งไปให้นะครับไม่ต้องห่วง
Not now! Not in a good mood, friend!
ก็ลื่นไหล ไม่มีกระตุกบ้าง นิดนึง ปกติเวลาอัดคลิป อันนี้คือภาพแบบโลสุดไม่มีอะไรทั้งสิ้น แหลกแหลกแหลก เมืองใหญ่แหลก กราฟิกก็จะดูคล้ายๆ GTA V ไม่เหมือนหรอกแต่ว่าคล้ายๆ เกือบโดนตำรวจชน ตำตำตำโอ้โหโอ้โห ขยันชนจริงๆ <coughs> มาสิ อ้าวรถมันซ่อมให้แล้ว
Let's go.
ก็รถก็ไม่ได้มีตาม GTA V ทุกคันหรอก ไม่งั้นไฟใหญ่ เปลืองพื้นที่ มีทุกคันนะ เพราะมันมีมอดหนึ่งอะมีเกือบทุกคันเลย แบบ เยอะแทบทุกคันเลย นั่นแหละ เล่นทีนี่ พื้นที่ไม่เหลือเลย ก็ต้องลองแค่นี้ แค่นี้พอ เป็น วีซ่า 2 1.4 แค่นี้ก็พอแล้ว ติดตั้ง APK แล้วก็เล่น Clio แบบไม่รู้ได้เลย ง่ายมาก นี่แหละปื๊ดซ่อมรถให้ โอเคทีนี้แหละไปเลย ลงมอดลงง่ายมากนะครับ ติดตั้งมอดนี้ ไม่ต้องทำอะไรมาก ขับไม่เก่ง ขับรถไม่เก่ง ลงมาไฟกับตำรวจเลยดีกว่า เดี๋ยวคอยดูเมนูเปลี่ยนอาวุธนะเดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งนี้แป๊บ
You wanna fuck with me?
เชิบ เปลี่ยนเรียบร้อย ตำรวจหน้าไหนอยากมามา เวลาเดินกล้องก็จะสายๆนิดนึง อย่างเงี้ย
Come on, fool!
นิดนึง เติมเลือดแป๊บ ทีนี้ก็จะไฟกับมันได้ โอเค คลีโอชีต
Come on, fool!
ไหน มา โอ้โห ปิวปิว ยิงมาจากไหน ข้างหลังแน่ๆ นี่ไง ยิงไม่ค่อยโดนครับ เล็งไม่เก่ง เล็งไม่แม่น ต้องเหมาะ โอ้โห พยายามมีหาที่กำบัง ทำไมมันชอบมายิงใกล้ๆฮะ ไม่เคยเห็นคนหล่อหรือไง ไม่เคยเห็นคนหล่อ โอ้โห โอ้โห มันเอาอะไรยิง อือหือ จบ จบข่าว แหลกแหลก นี่ไง ขึ้นอยู่วีซ่า2 Made by School มีเครดิตด้วย รถเก๋งที่เท่ที่สุด ผมคิดเท่าที่ผมคิดว่านะ ผมว่ามันคือคันนี้ เนี่ย ที่ผมคิดว่าเท่ที่สุด Ubermacht Oracle เท่สุดแล้ว รองลงมาก็เป็น Ocelot Jackal นี่ อันนี้แหละ คันนี้คือ Ubermacht นี่บุกแล้ว กลับบ้าน เซฟ แล้วค่อยจบคลิป part แรกก็แค่มาแบบ เล่นรีวิวดูเฉยๆ Texture Pack อะไรพวกนี้ Time CYC ตัวบอกเวลา ลักษณะท้องฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าแมปก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ ลักษณะหน้าตาแก๊งเพื่อนเราก็เดี๋ยวพาไปดู แป๊บหนึ่ง ไหนนะ นี่นี่ เอาโทษที นี่ครับก็ใส่เสื้อลักษณะเหมือน GTA V หน้าตาชัดขึ้น เห็นหน้า เห็นเป็นหน้าเป็นตานะครับ อือหือ ถ้าเกิดเป็น GTA แซมปกตินี่หน้ามาจากไหนไม่รู้ ไม่รู้เลยว่าเป็นใคร โอ้ แต่พวก บอลลัสบอลล่ายังเหมือนเดิมนะครับ วากอสก็ยังเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนแปลงไปแต่เพื่อนเรา ลองรถมีรถข้างไหนบ้าง โอเคครับ8 นาทีแล้ว อ๋อ แอสตันมาติน กอตตี้คาโบนิซาเล่กับ อูเบอร์แมช โอราโค สปอร์ต โอเค เซฟก่อน part หน้าผมยังคงจะได้คิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี ช่วงนี้ก็จะแค่คือ Minecraft กับ GTA เนี่ยแหละ เซฟ Military Service ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ติดตาม part ต่อไปได้ สวัสดีครับ